สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ และสวัสดีเพื่อนต่างชาติทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นที่แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาแม่หมอขอบอกกล่าวเอาไว้ก่อนนะคะว่าเมื่อช่วงเดือนกันยานั้นแม่หมอป่วยหนักมากๆเลยทั้งให้เลือดให้น้ำเกลือต่างๆ จนไม่สามารถที่จะเอาคลิปวิดีโอนี้มาตรวจเช็คดูดวงชะตาได้ในเดือนกันยาที่ผ่านมานี้นะคะ ทีนี้พอมาสู่เดือนนี้เดือนตุลา ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็เลยมาตรวจเช็คดวงชะตาและในวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตา จากไพ่ยิปซีนี้นะคะ เพราะไพ่ยิปซีนี้มันมีความขลังความฉมังยิ่งนักนะคะ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่ยิปซีโดยไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดเลยนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาในวันนี้ ท่านที่บอกว่าจำเวลาเกิดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าท่านจำเวลาเกิดได้ อ่าท่านก็แม่หมอก็ไม่ได้เอาเวลามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ แม่หมอจะยึดเอาว่าคนที่เกิดราศีกรกฎนี้คือ คนที่เกิดระหว่าง วันที่สิบห้ากรกฎาคมไปจนถึงวันที่โทษทีเกิดวันที่สิบหกกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าสิงหานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าดวงของท่านในเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือน ตุลานี้ ดวงชะตาของท่านมันจะเกิดมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็หมายความว่า ช่วงระหว่างเดือนตุลานี้ สมมติว่าท่านทำ ทำอะไร การงานอะไรอยู่ หรือว่าทำสิ่งใดก็แล้วแต่ในรูปแบบเดิมๆ พอมาสู่เดือนตุลาคมนี้ ท่านก็เกิดมีไอเดียใหม่ ต้องมาจัดแจงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอันเดิมๆนี่ให้มันโอเคขึ้นให้มันดีขึ้น จากที่ว่าท่านเคยวาง สิ่งนี้ไว้ตรงจุดนั้นวางสิ่งนี้ไว้ตรงจุดนี้ ท่านก็มาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนทิศทางใหม่ แล้วมันก็จะไปสู่สิ่งที่ดี หรือแม้กระทั่งแม้การจัดฮวงจุ้ยที่บ้านก็เหมือนกันนะคะ เช่นท่าน มาวางหิ้งพระไว้ตรงนี้ วางหิ้งพระไว้ตรงนี้ พอท่านไปศึกษาเรื่องการวาง หิ้งพระแล้ว ท่านก็เลยต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้มันถูกต้องทิศทางในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือเป็นนั้นว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเค ใน ดวงชะตาของท่านโดยภาพทั่วทั่วไปแล้วนี้นะคะ ในทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาเจาะเรื่อง หน้าที่การงานนะคะ ด้านหน้าที่การงานแล้วเนี่ย ดวงการงานของท่านนี้ก็ดี ก็ดีดีพอประมาณนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด แต่ว่าพอมาสู่ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านก็เกิดมีไอเดียใหม่ๆ อาจจะได้ไปพบเจอพบเห็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วมันโอเคสิ่งที่ท่านเห็น แล้วท่านก็มีไอเดียใหม่ที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พัฒนาธุรกิจการงานของท่านให้ได้ก้าวหน้าก้าวไกล ดังนั้นในพื้นฐานดวงก็กำหนดเอาไว้ว่าบอกไว้ว่า ถ้าท่านมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ ท่านจะเกิดผลดีและเกิดความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ อย่างเช่นท่านทำแบบนี้ดำเนินการในรูปแบบนี้ก็ไม่เอาแล้วก็อาจจะมาดำเนินการแบบที่ท่านไปพบเจอพบเห็นใหม่ๆ แล้วมันก็จะดีนะคะ หรือแม้กระทั่งท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอาชีพที่ท่านประกอบมานี้ มันก็ดีหรอก แต่ว่าในช่วงเดือนตุลานี้ ในพื้นฐานดวงกำหนดไว้ว่า ขอให้ท่านมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมยิ่งนัก อย่างเช่น ท่านประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าขอให้ท่านมาปรับปรุงใหม่อาจจะมีไอเดียใหม่ๆ จากที่ท่านได้ไปพบเคยเจอมา แล้วเขาเห็นเขาประสบความสำเร็จ แล้วท่านก็นำเอาสิ่งนั้นมาปรับปรุงในธุรกิจการงานของท่าน มาเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทใหม่ แล้วมันก็จะเกิดผลดีเกิดความสำเร็จก็จะ ดวงมันก็จะเกื้อหนุนให้ท่านนี้ได้ทำธุรกิจได้เจริญรุ่งเรืองดีมีลูกค้าเข้ามารับใช้บริการเยอะนะคะ จากที่ท่านเคยทำค้าขายสิ่งนี้อยู่ ดังนั้นท่านอาจจะเอาสินค้าอื่นเข้ามา เข้ามาเสริมอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือท่านทำอะไรก็เอาคือปรับปรุงใหม่นะแก้ไขใหม่ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางใหม่ เปลี่ยนของเข้าของออก อันไหนดี อันไหนไม่ดีอะไรเงี้ย มาปรับปรุงแก้ไขใหม่ นั่นแหละจะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ ด้านการงานมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้แหละอ่าอย่างเช่นสมมติว่าแม่ค้านะคะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ อ่า เคย เคยขาย อ่า ข้าวมันไก่เนี่ยมันไปไม่ค่อยจะดี ท่านอาจจะเอาข้าวขาหมูเข้ามาเพิ่มอะไรเงี้ย จากนั้นมันก็จะดีก็จะมีคนมารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะ สำหรับด้านการงานก็ จะมีจบเพียงแค่นี้ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินในเดือนตุลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าด้านธุรกิจการงานของท่านนี้มันจะไปได้ดีก็ตามนะคะ การเงินก็ได้มาจากการงานดีก็จริง แต่ว่าในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้ มันมีเหตุการณ์ที่ว่าได้เข้ามา มันก็ต้องออกไปเข้ามือซ้ายออกมือขวา มือซ้ายออกมือขวา เงินที่ท่าน เก็บออมอยู่เอาไว้ กะว่าจะเก็บออมเอาไว้ ไม่ดึงเอามาจับจ่ายใช้สอย พอมาช่วงเดือนตุลาคมนี้มันเกิดมีเหตุจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงิน ดังนั้นท่านก็เลยต้องเอาเงินที่เก็บที่ฝากนี้มาจับจ่ายใช้สอย ดังนั้นเงินที่เพิ่มเข้ามาก็มีบ้างไม่มีบ้างหรือมีบ้างบางเล็กน้อยเท่านั้นเอง ดังนั้นเลยทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์หงุดหงิดเป็นกังวลอึดอัดหงุดหงิดใจปวดแปบใจเหมือนกันนะคะ และสถานการณ์เช่นนี้มันจะเกิดขึ้นในเฉพาะช่วงต้นเดือนตุลาไปจนถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะเอ้ยโทษทีช่วงวันที่ต้นเดือนถึงวันที่ สิบห้า ตุลามันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ท่านนี้ต้องอึดอัดหงุดหงิดทั้งการงานการเงินมันจะเป็นอย่างนี้ แต่พอหลังจากวันที่ สิบห้า แล้วเริ่มแต่วันที่ สิบหก ไป จนไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ ดวงของท่านก็เริ่มจะพุ่งขึ้น เริ่มจะพุ่งขึ้น พอสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็จะประสบความสำเร็จทั้งการงานและการเงินนะคะ ต่อไปเรามาตรวจเช็คดูเรื่องแห่งความรักนะคะ ถึงแม้ว่าดวงชะตาของท่านมันเหมือนเป็นกฎธรรมชาติได้อย่างเสียอย่าง การงานการเงินมันยังทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดเป็นทุกข์ ปวดแปลบในหัวใจ แต่ด้านความรักมันเกิดดีนะคะ ความรักนี้ดีมีความสุข ทีนี้ว่าแม่หมอก็จะมาแยกความรัก ออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักคนโสดก่อนนะคะ ด้านแห่งความรักคนโสดนะคะ จากคนที่เคยโสดอยู่ ก็จะมีคนมารักมาชอบมาจีบ และคนที่มารักมาชอบมาจีบเรานั้น เขาก็ให้ความรักกับเราเป็นจริงเป็นจัง รัก อ่า จริงจัง รักจริงใจนะคะ ก็ท่านก็สบายใจได้ เขาไม่มาเพื่อหลอกลวงอะไรนะคะ ก็ได้รักที่แท้จริงอยู่ ทีนี้มาดูความรักคนโสดที่มีคู่อยู่แล้ว มาดูด้านความผูกสัมพันธ์ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ท่านทั้งสองนี้ โอเค ความผูกสัมพันธ์อบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นดีนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดก็มีความรักความสวีทหวานกัน มีโครงการวางแผนการที่จะ ลงเอยกันได้ มีโครงการที่จะ แต่งงาน มีโครงการที่จะอะไรกันปรึกษาหารือกันแล้วก็ต่างก็ เห็นดีเห็นพร้อมด้วยซึ่งกันและกัน ก็เออ ก็สุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านชีวิต คนโสดที่มีคู่นะคะ ท่านจะทำให้ความรักลงเอยแบบไหนก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับ ชีวิตคนที่มีคู่ที่มีครอบครัวอยู่แล้วที่เป็นสถาบันครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนที่เป็นมีคู่มีคู่ครองมีเป็นสถาบันครอบครัวแล้วหมายถึง ท่านที่เคยแต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ตามนี่แหละ มาอยู่รวมกันเป็นสถาบันครอบครัวจะมีลูกไม่มีลูกก็แล้วแต่นะคะ มาดูด้านแห่งความรักในช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนี้ ดวงของท่านนี้โอเค แจ่มใสดีมากๆเลย มันเหมือนได้อย่างเสียอย่างนะท่านจะทุกข์ในด้านการงานเป็นช่วงๆ แล้วก็ทุกข์การเงินเป็นช่วงๆ แต่ว่าด้านความรักด้านครอบครัวแล้ว ดีมากๆเลย ทั้งสามีและภรรยา ให้ความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันมีความโอเคสวีทหวานกัน ปรึกษาหารือกันเอออห่อหมกไปด้วยกันดี ปรึก อ่า เหมือนผัวหาบเมียคอนอะไรประมาณนี้ก็คือไปกันได้ดี ไม่มีเรื่องราวที่จะต้องทำให้เจ็บปวดรวดร้าวอะไรมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เป็นการมาปรับ จิตใจ ให้ ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ และครอบครัวก็ยังมีแนวโน้มว่าหากคิดที่จะสร้างธุรกิจอันใดร่วมกัน สร้างธุรกิจร่วมกันนะคะ ดวงมันดวงชะตามันหนุนหนุนกันดีมากๆเลยนะคะ จะทำให้ธุรกิจหรือดวงของท่านทั้งคู่นี้ ไปกันได้ดีหนุนนำให้ด้านการงานการเงินคล่องตัวดีนะคะ แล้วท่านก็มีความสุขมากๆในครอบครัวนี้นะคะ หรือท่านที่กำลังอยากจะได้บุตรแต่งงานใหม่อยากจะได้บุตรหากที่ผ่านมายังไม่เกิดการตั้งครรภ์ พอมาสู่ช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะมีการเกิดการตั้งครรภ์ได้เป็นปลื้มนะคะ หรือท่านที่ตั้งครรภ์อยู่แล้ว บุตรในครรภ์ก็แข็งแรงดีก็ทำให้ท่านเป็นสุขเป็นสุขดีทุกเรื่องเลยนะคะ ก็ ก็ดีค่ะในในด้านแห่งความรักนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านเคราะห์ว่ามีไหม ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของท่านก็ดีนะคะ ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเข้ามาเลย ไม่มีพยันอันตรายเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ สุขภาพร่างกายนี่ยัง แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีพยานอันตรายเข้ามา ทีนี้เรามาดูว่าท่านมีปัญหาในช่วงเดือนนี้ ท่านจะมีปัญหาเฉพาะ การเงินในช่วงระหว่าง ต้นต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือน นั่นแหละดวงการเงินของท่านนี้มันจะติดขัด ติดขัด มีการต้องหมุนเงิน ท่านต้องหมุนเงิน คือเงินมันติดขัดต้องหมุนเงิน แล้วเนี่ยก็สุดท้ายแล้ว พอประมาณช่วงเดือน เดือนตุลาวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลานะคะ ช่วงนั้นแหละท่านถึงจะได้เป็นสุขใจ เข้ามาสู่ตัวท่านทุกๆเรื่อง จากเรื่องที่ท่านกังวลเป็นทุกข์ในด้านการเงินการทอง การเงินก็เริ่มจะมีช่องทางเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ดำเนินการเงินไปได้ดีนะคะ กล่าวโดยสรุปแล้ว ดวงชะตาของท่านนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านแห่งความรักดีที่หนึ่ง สำหรับการงาน ขอให้ท่านนี้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่นะคะ แล้วมันก็จะดีนะคะ การตรวจเช็คดวงชะตาครั้งนี้ของแม่หมอสำหรับชาวราศีกรกฎ แม่หมอจะตรวจเช็คเป็นภาพรวมๆนะคะ แม่หมอจะไม่ได้ตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับคนใดคนหนึ่งนะคะ ความเป็นทุกข์หรือความเป็นสุขจะมีมากจะมีน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ วันที่เดือนพศเกิดของแต่ละท่าน เพราะดวงชะตาของท่านเกิดนั้นมันไม่ตรงกันมันไม่เหมือนกันนะคะ จะสุขมากทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์มากทุกข์น้อยมันก็อยู่ที่บุญบารมีที่เราสร้างสมมานะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะขอจบ ไว้แต่เพียงแค่นี้สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ และก่อนที่จะจากกันไป ขอให้ท่านนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และแม่หมอก็เป็น หมอดูที่ตรวจเช็คดวงชะตาทุกวันนะ ตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกวัน แม่หมอจะเปิดช่วงบ่ายไปถึงดึกเลยนะคะ เมื่อท่านฟังคลิปวิดีโอนี้หากแม้นว่า ท่านยังไม่เข้าใจ อะไรหรืออยากมีเรื่องถามอะไรกับแม่หมอ ขอให้ท่านคอมเมนต์มาโดยการบอกวันที่เดือนพศที่เกิด แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะว่าท่านต้องการอยากรู้เรื่องอะไร แม่หมอตรวจให้ฟรีนะคะ หรือท่านอยากตรวจดูโดยการส่วนตัวให้ละเอียดก็มาดูกับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ จะเป็นดวงส่วนตัวท่านโดยตรง และหากท่านอยู่ห่างไกลแม่หมออยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างภาคอะไรนี้มาดูไม่ได้ เราก็มาตรวจเช็คดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เราตรวจเช็คดูทางออนไลน์แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านด้วยจิตของท่านสัมผัสเองนะคะ และมันก็จะเป็นดวงชะตาของท่านโดยแท้จริงได้เหมือนกันนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกทั้งมาดูดวงกับแม่หมอไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ท่านก็มาเปิดคลิปวิดีโอแม่หมอมาเป็น เอฟ ซี แม่หมอเป็นประจำนะคะ แล้วท่านจะได้รู้อนาคตล่วงหน้าได้และจะแก้ไขได้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและขอขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอดูดวงชะตาในครั้งนี้นะคะ และก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นคนต่างประเทศและ คนต่างประเทศที่ยังไม่เป็น เอฟ ซี ก็เชิญมาเป็น เอฟ ซี และก็ขอขอบคุณท่านมากๆด้วยนะคะ Thank you so much. Thank you so much.